คำถามนะครับ ได้รับเอกสารจากบุคคลหนึ่ง จ่ายเงินให้กับอีกบุคคลหนึ่งมาดูเงื่อนนะครับ เงื่อนไขก็คือ X กับ Y ติดต่อค้าขายระหว่างกัน Z ส่งใบกำกับภาษีให้ Y นะ Y จ่ายเงินให้ X ผ่านบัญชีธนาคารนี่หลักการนะครับ หลักคิดของเรานะครับ หรือของกรมสรรพากรก็กำหนดเส้นทางว่าเป็นเรื่องของผิดฝาผิดตัว สรรพากรคิดอย่างไร ก็คือเทียบเท่ากับใบกำกับภาษีปลอม นะครับ ก็คือ X กับ Y เนี่ยติดต่อกัน แต่ Z เนี่ยเป็นคนออกใบกำกับภาษีให้ Y แล้วก็ Y จ่ายเงินให้กับ X นะครับ ถ้าตอนนี้เราก็มีหน้าที่แรกก็คือแจ้งให้ลูกค้าทราบว่าเป็นเรื่องของการผิดฝาผิดตัว เท่ากับเอกสารเนี่ยก็คือไม่ถูกต้อง หรือในทางกรมสรรพากรจะเรียกตัวนี้ว่าใบกำกับภาษีปลอม เพราะว่าเขาออกใบกำกับภาษีให้ Y นะฮะ Z ออกใบกำกับภาษีให้ Y แต่ทีนี้ก็ลูกค้ารับทราบแล้วเนาะแล้วรับความเสี่ยงได้นะครับ รับความเสี่ยงได้เราทำอย่างไร เราก็ อย่างเช่น ซื้อตัวนี้มา สมมติว่าเป็นทรัพย์สินก็มันก็จะเดบิตเป็นทรัพย์สินเนาะเดบิตภาษีซื้อ ส่วนเครดิตก็เราจะตั้งเป็น ถ้าเราตัดด้วยเงินสดใช่ไหมฮะเราก็จะไม่ตัดด้วยเงินสด เราจะใช้เป็นตัวลูกหนี้หรือเจ้าหนี้เงินกู้ยืมระยะยาวนะครับ อันนี้หมายถึง บางทีเป็นเงินกู้ยืมระยะยาวบางทีเป็นเงินกู้ยืมระยะสั้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับบัญชีของลูกค้าว่าตัวนั้นเป็นอย่างไร นะครับ ส่วนธนาคารนะครับที่ จ่ายผ่านธนาคารก็จะกลายเป็นว่าไปจ่ายตัวลูกหนี้หรือเจ้าหนี้เงินกู้ยืมระยะยาวหรือระยะสั้นตรงนั้น เราก็จะทำอย่างนี้นะครับ แต่เงื่อนไขนะครับก็คือต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบ นะว่าอันนี้เป็นเรื่องของผิดฝาผิดตัว นะ ในทางเราเรียกว่าเอกสารเนี่ยไม่ถูกต้อง แต่ถ้ากรมสรรพากรเรียกใบกำกับภาษีปลอมนะครับ โอเค